วัสดีผู้นำทุกๆท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ตัวผมเองนนท์ประสิทธิ์กิจดานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณและก็ บริษัทเรานะครับอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสหรือว่ามีญาติพี่น้องนะครับอยู่ ในโซนทางนะครับ อุดรหนองคายนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดชัยภูมิในโซนนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ไกล นะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณสัก100-200 กิโลนะครับ ก็เชิญได้นะครับ เชิญได้นะครับ มาพบปะกันนะครับที่บริษัทได้ ก็ถือว่านะครับในค่ำคืนนี้นะครับทุกท่านก็นะครับผู้นำหลายท่านก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับ ในส่วนของตัว ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ นะครับไม่ ราคาไม่สูงต้องเรียนนี้ครับว่าราคาไม่สูง นะครับ ต้องแจ้งทุกท่านนี้ครับว่านะครับตัวผมเองนะครับเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายมาตั้งแต่ปี 2539 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ร่วม 27-28 ปีนะครับนี่คืองานหลักก็ว่าได้นะครับ เพราะว่านะครับต้องเรียนว่าผมไม่เคยทำงานประจำควบคู่ นะครับ พอตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจขายตรงเมื่อปี 39 นะครับ ได้ประมาณสัก 2 เดือนผมก็ลาออกจากงานประจำ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยทำงานประจำเลยนะครับ ก็อยู่กับขายตรงมาตลอด ก็ถือว่านะครับตัวนี้ เรา คือถ้าเกิดถามผมว่างานขายตรงมันสวยงามไหม คือ ถ้าเกิด ถามผมนะฮะผมว่างานขายตรงมันมีความสวยงาม นะครับ มีความสวยงาม แล้วก็อยู่ที่ว่าตัวเราเองนะครับว่าเราจะปักหลักหรือนะครับทำให้ ตัวเราเองประสบความสำเร็จได้อย่างไร ตัวผมนะครับถ้าในช่วงที่ทำธุรกิจขายตรงมานะครับ20 กว่าปีนะครับ เวลาผมทำบริษัทไหนก็แล้วแต่ผมจะโฟกัส นะจะโฟกัสนี่คือจุดเด่นนะครับ หรือว่าจุดหลักของผมนะครับผมจะโฟกัสเพียงแค่หนึ่งเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าครับเราตั้งเป้าไว้สัก5 ปีสัก6 เดือน 1 ปี ถ้ามันสู้เต็มที่แล้วมันไม่ไหว นะมันไม่ไหวจริงๆเราก็ถอย นะครับ ค่อยตั้งหลักใหม่ นี่คือรูปแบบนะครับ แต่ขณะเดียวกันเวลาผมเข้าไปที่ไหนนะครับผมว่าครับอย่างน้อยคือ4 ปีนะ4 ปี 5 ปี ทีนี้ก็เลยอยากจะฝากนะครับ ผู้นำทุกๆท่านว่าความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นได้กับทุกคน นะฮะ ไม่ใช่บอกว่าครับฉันไม่เก่งนะฉันไม่สำเร็จหรอกเป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้ไม่มีใครเก่งกว่ากัน นะฮะผมเรียนเลยครับว่าไม่มีใครเก่งกว่ากัน ตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งกว่าทุกท่าน ทุกท่านเก่งกว่าผมด้วยซ้ำไปเนี่ยครับไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ แต่ความสำเร็จนั้นจะยืนด้วยอะไรครับ ยืนด้วยระยะเวลา นะยืนด้วยระยะเวลาว่าใครจะยืนนานกว่ากัน ให้ท่านนะครับลองสังเกตนะครับผมลองสังเกตตัวผมนะครับในช่วงหนึ่ง นะผมปักหลักนะผมปักหลักอยู่นะครับ นิ่งเลยใครจะไปไหนก็ไปนะครับ ชวนไปแล้วนะครับคนนั้นมาชวนคนนี้มาชวนผมไม่ไปผมยืนเลย1 ปีผ่านไปนะครับ ผมก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ผมดูเพื่อนนะครับ คนที่เคยมาชวนผมเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเขาย้ายสามที่ย้ายสี่บางคนก็ย้ายสี่ที่ ผมก็ถามว่านะครับขณะเดียวกันที่เรายืนอยู่นะครับที่เดิมเนี่ย1 ปีเนี่ย ความแตกต่างกันครับ1นะครับ เราไม่เสียคนนะเราไม่เสียคนนะ2นะครับ รายได้นะรายได้เราต่อเนื่อง นี่คือจุดหนึ่งของความสำเร็จของขายตรง นะครับ ผมก็เลยครับพยายามยืนหยัด นะยืนหยัดอยู่กับขายตรงมานะครับ จนทุกวันนี้ แต่ขณะเดียวกันก็มีบางช่วงนะครับ ได้ไปเป็น รองประธานนะครับของบริษัทนะขายตรงอยู่นะครับ หลายบริษัทด้วยกัน นะครับ ก็ไปช่วยเพื่อนๆนะครับ ช่วยพี่ๆเขานะครับ ก็แต่ละบริษัทก็ถือว่าประสบความสำเร็จ <coughs> ทีนี้พอได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามานะครับ เปิดเอง จริงๆไม่ได้ตั้งใจนะครับ ต้องเรียนนะครับ จริงๆไม่ได้ตั้งใจหรอกนะครับ ก็คิดว่าอยากจะไปทำขายตรงนะเพราะผมช่วงหนึ่งผมหยุดขายตรงมามันปีกว่า นะเข้าไร่นะทำไร่นะมาปลูกมัมเบอรี่ที่บ้านนะครับ500 กว่าต้น คือตัวเราเองนะครับไม่มีความรู้ด้านเกษตร นะพอเราพักงานขายตรงก็มาทำการเกษตรนะครับ อยากจะปลูกมัมเบอรี่ ก็มาปลูกมัมเบอรี่ครับขณะเดียวกันโอ้ลงทุนสูงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร1 ปีผ่านไปเพื่อนก็บอกว่ามันไม่ไหวก็มาช่วยเราเดียวมาช่วยเรานะดีกว่า ก็เลยตัดสินใจไปช่วยเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นช่วยเพื่อนอยู่2 ปี ก็เลยนะครับพักผ่อน นะก็เลยพักผ่อน ในช่วงนี้พักผ่อนนะครับ ก็เลยได้พูดคุยกันกับเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กฤษอาจารย์ พัชรีนะครับคนธงชัยนะครับ ที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ได้คุยกันว่า เขาก็แนะนำผมว่าพี่อย่าไปทำให้คนอื่นเลย นะถ้าเกิดพี่จะทำพี่ทำเองดีกว่า หลายคนก็มีความคิดนะครับ ความคิดอย่างนั้น เราก็เลยนะครับ ตกผนึกว่าโอเคถ้างั้น อ่ะเรามาช่วยกันนะครับ เรามาทำกันเองดีกว่านะครับ เราก็นะครับค่อยๆสร้างนะครับค่อยๆทำขึ้นมา จนคัดสรรเอาตัวสินค้านะครับหลายๆตัวนะครับ เข้ามาตอนนี้เรามีสินค้าทั้งหมดอยู่6ตัวด้วยกัน นะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมเปิดตลาดนะครับ ก็คือตัวน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคา <coughs> ต้องบอกเนี่ยครับทำไมผมถึงเลือกเอาน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคานะครับ มาเป็นตัวหัวเจาะ ฟังแล้วนะครับ สินค้าตัวนี้ดูบางคนบอกว่ามันก็พื้นๆนะไม่โดดเด่น นะครับไม่โดดเด่น บางบริษัทเขาเอา คอลลาเจนนะครับที่มีอะไรที่มันโดดเด่นอะไรเงี้ยมาเป็นหัวเจาะแต่ของเราเอา น้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคานะครับในแบรนด์ GM Inca Oil นะมาเปิดตลาด ทีนี้ที่ผมมองนะฮะที่ผมมองทำไมผมถึงเอาจับ ตัวนี้มาเปิดตลาด เพราะผมมองกลุ่มลูกค้า ถ้าเกิดวันนี้ผมเปิดตลาดด้วยคอลลาเจน เปิดตลาดด้วยดีท็อกเปิดตลาดด้วยครีมกันแดด สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าเฉพาะกลุ่ม นะพอเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มแล้วนะครับแสดงว่าเราต้องขายให้ลูกค้าเฉพาะกลุ่มเท่านั้น วันนี้ผมเลยว่า สินค้าเหล่านี้พักไว้ก่อน นะอนาคตนะครับ บริษัทเราอาจจะเอาเข้ามานะครับแต่เราพักไว้ก่อนยังไม่ถึงเวลาผมเลยตัดสินใจเอาน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคาครับมาเป็นตัวนำและตัวหัวเจาะ นะครับ1ราคานะครับเราสามารถทำราคาที่ไม่สูงได้ นะครับ2ครับกลุ่มลูกค้า นะผมมองไปที่กลุ่มลูกค้า1ตัวผมเองก็บอกว่าครับเราไม่ใช่คนระดับกลางขึ้นบน ตัวเราเองอยู่คนระดับกลางลงล่างนะครับที่เขาเรียกว่ากลุ่มรากหญ้านี่แหละนะฮะเราก็มองว่าโอเคฐานสมาชิกเรานะครับฐานกลุ่มเราคนที่เรารู้จักก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราเอาสินค้าที่ราคามันสูงนะครับราคา 1,500 2,000 นะครับมาเดินตลาด นะครับเราก็อาจจะไปยากนิดหนึ่งผมเลยหาสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่เราเดินได้ที่เข้าถึงผู้บริโภคได้ก็เลยตัดสินใจเอาน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคามาเป็นหัวเจาะเพราะอะไรครับเพราะถั่วดาวอินคาตัวนี้นะครับผมเคยทำตลาดให้กับบริษัทหนึ่งที่ผมเป็นรองประธานอยู่ นะครับหลังจากนั้นก็ได้นะครับคุยกันติดต่อกันกับโรงงานอยู่ตลอด นะครับพอเราได้ตัดสินใจเอาสินค้าตัวนี้เข้ามา ที่เอาสินค้าตัวนี้เข้ามานะครับผมมองในเรื่องของการตลาด การตลาดก็คือว่าเรามีสินค้าตัวเดียว นะเรามีสินค้าตัวเดียวเนี่ยครับน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคาเนี่ยแต่เรามีลูกค้าของเรานะครับทั่วประเทศเลย เรามีลูกค้าของเราทั่วประเทศเลยเราไม่แบ่งกลุ่มลูกค้าเลยครับ เราลูกค้าเราตั้งแต่เด็กจนถึงคนสูงอายุ นะเด็กสามารถทานได้เลยครับ นะเด็กสามารถทานได้เลยนะครับ1 ขวบทานได้เลยบางคนยังให้นมลูกอยู่นี่นะ เราเจาะนะครับเจาะน้ำมันแคปเจลเนี่ยฮะบีบใส่กับนมนะนมชงนะครับ6 ออนนะครับเราใช้เพียงแค่1 เม็ดพอ ให้เด็กทานได้ นะครับจนถึงคนสูงอายุเลยครับนี่คือนะครับนี่คือตลาดเรา แล้วขณะเดียวกัน เราก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปขายให้เฉพาะคนป่วย นะน้ำมันสกัดเย็นดาวอินคานะครับไม่จำเป็นว่าต้องขายให้คนป่วยนะคนอย่างเราที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะครับ จำเป็นต้องทานเลยเหมือนกัน เพราะน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคานะครับวันนี้ไม่ใช่ยารักษาโรค นะต้องเรียนนะครับไม่ใช่ยารักษาโรคน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคานะครับไม่ใช่อาหารเสริม นะครับแต่ถั่วดาวอินคาครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับเป็นพืชโภชนาการด้านอาหาร นะครับวันนี้นะครับถั่วดาวอินคานะครับถึงเหมาะกับทุกคน ถั่วดาวอินคาเขาจะมีจุดเด่นก็คือว่าเขาจะมีโอเมก้า3โอเมก้า6และโอเมก้า9โอเมก้า3 6 9นะครับถ้าเกิดสมัยตอนที่เราเป็นเด็ก นะตอนที่ผมเป็นเด็กครับย้อนไปนะครับเมื่อ40กว่าปีให้หลังเนี่ย พ่อแม่นะครับเขาก็เคยหานะครับสินค้าที่มันมีโอเมก้า3สมัยก่อนเราไม่รู้หรอกครับว่าโอเมก้า3เป็นอย่างไร นะครับแต่รู้ว่าน้ำมันตับปลามันดี นะครับเอาให้เด็กมาทานซื้อให้เด็กทานซื้อให้ลูกทานแล้วเนี่ยนะครับมันบำรุงสมอง นะครับทำให้เด็กฉลาด นะครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ในน้ำมันตับปลา นะหลายคนคงได้กินนะครับคงได้ทานนะครับน้ำมันตับปลาเป็นเม็ดใสๆเหมือนกันนี่แหละ นะครับแต่ถ้าเกิดเรากัดเนี่ยครับจะคาวมากใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับ น้ำมันตับปลาที่เราเคยทานตั้งแต่เด็กเนี่ยมีโอเมก้า3ไหมมีโอเมก้า3ครับมีโอเมก้า3แต่โอเมก้า3ในน้ำมันตับปลานะครับยังน้อยกว่าอยู่ใน ดาวอินคา นะฮะแต่ขณะเดียวกันนะครับทุกวันนี้นะครับถามว่า ปลาในทะเลน้ำลึกเนี่ยครับมีสารปนเปื้อนไหมครับ แน่นอนครับมีสารปนเปื้อนแม้แต่อยู่ในทะเลก็ยังมีสารนะครับสารปรอทคราบน้ำมันคราบอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับถามว่าจะบริสุทธิ์ไหมก็ไม่ได้บริสุทธิ์นะครับแถมโอเมก้า3ยังน้อยกว่าในถั่วดาวอินคาอีกวันนี้เราถึงเลือกนะครับโอเมก้า3ที่อยู่ในถั่วดาวอินคา นะครับซึ่งเป็นพืชโภชนาการ บางท่านก็รู้นะครับว่าถั่วดาวอินคานะครับมีกำเนิดมานานแล้ว นะครับนะมีกำเนิดมาประมาณร่วม 3,000 ปีแล้ว นะครับอยู่แถวนะครับ ทวีป แอฟริกาใต้นะครับแถวประเทศเปรู ขณะเดียวกันที่ประเทศเปรูนะครับเขาขึ้นทะเบียนเลยนะครับว่าเป็นพืชนะครับโภชนาการหรือว่าเป็นพืชประจำชาติเขาเลย นะครับนี่คือถั่วดาวอินคา วันนี้ได้เข้ามาในเมืองไทยเรานะครับก็ถือว่านะครับเรามีโอกาสได้ทานสินค้าที่ดี ทีนี้จุดเด่นของดาวอินคาคืออะไรจุดเด่นของดาวอินคานะครับของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นไขมันดี นะครับดาวอินคานะครับจะเป็นไขมันดีนะครับถ้าเกิดเราทานดาวอินคาประจำนะครับในถั่วดาวอินคามีโอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9ตัวนี้จะเป็นนะครับตัวที่ไปฟื้นฟูระบบเลือด จุดเด่นของเขาเลยครับดูแลระบบเลือดทำให้ระบบเลือดเราดี ร่างกายของคนเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า นะครับเลือดเราไม่สกปรก นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยวันนี้นะครับเราไปหาหมอเนี่ยนะครับบางคนแค่หมอเอาเข็มนะครับทิ่มที่ปลายนิ้วมือเราเนี่ยพอดึงเข็มออกครับเลือดพุ่งจุดเลย นะครับนั่นคือเลือดเราดีครับไม่มีความเข้มข้นมากมาย แต่บางคนนะครับเอาเข็มทิ่มลงไปถอดเข็มออกมาครับเลือดไม่ขยับเลย นะเลือดไม่วิ่งเลยครับต้องบีบฮะ ต้องบีบนะเค้นออกมาถึงจะมีเลือดออกมา แสดงว่าความข้นของเลือดแตกต่างกันใช่ไหมครับ วันนี้เวลาเราไปหาหมอนะครับหมอเขาจะวัดที่อะไรครับวัดที่เลือด ตรวจความดันก็ตรวจที่เลือด เบาหวานก็ตรวจที่เลือดค่าของไตก็ตรวจที่เลือด นะเห็นไหมทุกอย่างนะครับจะพึ่งพาเลือดเป็นตัวหลัก วันนี้นะครับถั่วดาวอินคานะครับคุณลุงบอกว่าครับเขาเป็นไขมันดี นะครับ ร่างกายเรามีไขมันเลวอยู่แล้วครับก็คือ LHL นะครับ LHL ตัวนี้นะครับจะเป็นไขมันดีนะครับ ตัวจะเป็นไขมันเลวนะครับก็คือไขมันทานนะครับที่อยู่ในร่างกายเราแต่ว่านะครับ HDL นะครับ LDL นะครับโทษทีนะ LDL นะครับเป็นไขมันทานนะครับ HDL นะครับเป็นไขมันดีซึ่งอยู่ในถั่วดาวอินคาเมื่อเราทานไขมันดีเข้าไปนะครับโดยประมาณนะครับที่ร่างกายเราต้องการ นะครับเขาก็จะไปนะครับขับไขมันนะครับที่ไม่ดีในร่างกายเราออก นะครับขับไขมันในร่างกายเราออกทีนี้การขับด้วยกันนะครับ3วิธี บางท่านนะครับทานดาวอินคาลงไปในช่วงแรกนะครับ 2-3 วันแรกนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะเราแต่ก่อนเราไม่เคยมีเหงื่อเลยเรานั่งเฉยๆก็มีเหงื่อออกมาประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นการขับ นะเขาก็จะขับในเรื่องของสารพิษที่อยู่ในร่างกายเราขับออกมาทางเหงื่อเรา ทางที่2ก็คือทางปัสสาวะ นะครับก็คือทางฉี่เรานะครับบางท่านนะครับ ปกติเราเข้าห้องน้ำฉี่เราจะไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่ แต่พอเราทานไป 3-4 วันนะครับพอเข้าไปห้องน้ำนะครับไปฉี่นะครับรู้สึกว่าฉี่เราฉุนมาก นะครับกลิ่นแรงนะครับไม่ต้องตกใจครับนั่นคือเขาขับนะขับสิ่งสกปรกออก บางท่านขับออกทางอุจจาระ นะครับ ขออนุญาตนะครับถ้าเกิดท่านใดทานอาหารอยู่นะครับบางท่านนะครับขับออกทางอุจจาระครับเวลาเราไปนั่งนะครับนะเหมือนกับคล้ายๆแบบท้องเสียนะครับป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดประมาณนี้นะครับแต่เราสังเกตดูครับจะเป็นมันเลยนะเป็นมันนะครับรอยอยู่ นี่คือเป็นการขับนะครับขับด้วยกัน3วิธีนะครับแต่ท่านทานได้ครับไม่มีการแพ้ นะครับถั่วดาวอินคาไม่ทำให้ท่านแพ้นะครับทานได้เลย นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเราได้ทานเป็นประจำ นะหลายคนบอกว่าทำไมทานไปแล้วความดันดีขึ้น นะถึงขั้นปกติเลยเบาหวานดีขึ้นนะครับไปตรวจแล้วระบบน้ำตาลดีขึ้นระบบน้ำตาลลดลงจากระบบน้ำตาลสูงๆนะครับทานถั่วดาวอินคาไป 2-3 เดือนนะครับ ก็ประทับใจความดันดีเบาหวานดีนะครับค่าของเลือดดีค่าของไตดี นะครับทุกอย่างดีหมด นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขานะครับไปขับไขมันเลวหรือว่าไขมันทานในร่างกายเราออกนั่นเอง แล้วทำให้ระบบเลือดเราสะอาดทีนี้ระบบหัวใจเราก็นะครับดีขึ้นระบบสมองเราก็ดีขึ้นบางคนมีเส้นเลือดตีบ นะ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับเส้นเลือดฝอยบางเส้นนะครับที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยนะครับเล็กกว่าเส้นผมอีก นะครับท่านลองนึกดูว่าครับเส้นเลือดฝอยเล็กกว่าเส้นผมเนี่ยนะฮะแล้วเลือดเรานะครับต้องสะอาดขนาดไหนมันถึงจะวิ่งผ่านได้เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่าง ในร่างกายของคนเราครับเลือดนี้จะเยอะมากทุกอนูนะฮะในร่างกายเรามีเลือดหมด เราเอาเข็มเจาะลงไปครับทั่วร่างกายครับจะมีเลือดออกมาทั้งนั้น นะครับก็ถึงว่าครับระบบเลือดต้องสำคัญที่สุดวันนี้ถั่วดาวอินคาครับจะช่วยระบบเลือดของเราให้ดีขึ้น เมื่อเลือดดีขึ้นครับจากตื่นเช้ามามีการมึนงงชาที่ปลายมือนะครับปวดท้ายทอย นะครับพอระบบเลือดดีครับเลือดขึ้นไปหล่อเลี้ยงสมองได้เพียงพออาการชาปลายมือก็ไม่มีแล้วเพราะอะไรครับเพราะสมองสั่งการ นะทำให้ปลายมือเรานะครับทำงานได้เต็มที่นี่คือรูปแบบ หัวใจจากการนะครับเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้ไม่เต็มที่นะครับจากมีการอุดตันบางคนต้องทำบายพาสบางคนต้องทำบอลลูน แต่ระบบเลือดเราดีขึ้นนะครับการไหลเวียนโลหิตดีขึ้น มันก็ทำให้ระบบหัวใจเราแข็งแรงขึ้น นะครับ นี่คือเป็นองค์รวมวันนี้ต้องบอกว่าครับดาวอินคาไม่ใช่ยารักษาโรคแต่เขาจะไปช่วยนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับทำให้ระบบเลือดเราสะอาดเมื่อเลือดเราสะอาดครับทุกอย่างดีขึ้นหมด นะครับก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนะครับบอกว่า ไม่ว่าใครจะป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับใครจะป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกเลยว่าน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคาทานได้ครับ ทานได้เลยนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวเราเองครับค่อยๆนะครับค่อยๆรู้ด้วยตัวเราเองว่าร่างกายการตอบรับเราเป็นอย่างไร อย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คืออาการนอนไม่หลับ ท่านใดที่นอนไม่หลับนะฮะทานข้าวเสร็จแล้วนะครับรอให้อาหารย่อยสักครึ่งชั่วโมงแล้วก่อนที่ท่านจะเข้านอนนะฮะสัก2เม็ด นะ2หรือ3เม็ดก็ได้ครับทานไปเลยแล้วทานน้ำอุ่นตามสักแก้วหนึ่ง ไม่เกิน30นาทีนะฮะ นะมันจะทำให้เราง่วงแล้วก็อยากพักผ่อน นะครับหลายคนนะครับได้อย่างนี้จริงๆนะครับนี่คือน้ำมันสกัดเย็นถั่วดาวอินคานะครับวันนี้ขอพูดในเรื่องของดาวอินคาเยอะนิดหนึ่งแล้วก็ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวใหม่ล่าสุดอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวน้ำมันงาดำหรือตัวเซซามินนะครับตัวน้ำมันงาดำนี้นะครับที่ผมตัดสินใจนะครับนำเข้ามานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะอะไรครับเพราะงาดำนะครับเราก็รู้ว่าความโดดเด่นของงาดำเนี่ยนะครับหนึ่งได้อะไรครับได้ในเรื่องของไขข้อ นะครับได้เรื่องของไขข้อได้เรื่องของระบบกล้ามเนื้อระบบกระดูก นะครับนั่นคืองาดำแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากนะครับสร้างในเรื่องของเม็ดเลือดขาวนะครับได้ดีมากนี่คือในเรื่องของงาดำ งาดำผมก็นะครับไม่ mix เหมือนกันครับ 100% เหมือนกัน นะครับดาวอินคาลองของเราก็ 100% นะครับไม่มีส่วนผสมงาดำเราก็ไม่ผสมกับตัวไหนครับเราก็ 100% เหมือนกัน นะครับนี่คือในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตลาดมาได้ประมาณยังไม่ถึงเดือน นะครับก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่นะครับน่าจะมาแรงอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวงาดำนะครับวันนี้หลายท่านก็คงรู้ข้อมูลนะครับมีหลายบริษัทเอานำมาทำนะครับในการตลาดแต่วันนี้ของเราบรรจุที่60แคปซูลนะฮะ60แคปซูลราคาสมาชิกเราเพียงแค่550 บาท วันนี้ผมบอกเลยว่าครับ เราไม่ขายของแพง นะครับลดต้นทุนตัวนี้ให้กับทุกท่านทุกท่านได้ใช้ สินค้าที่ถูกแน่นอน นะครับงาดำนะครับดีอย่างไรนะครับเราสามารถศึกษาในอินเทอร์เน็ตได้เลย นะครับ ลองศึกษาดูนะครับทานคู่กันกับดาวอินคาได้เป็นอย่างดีครับ2ตัวนี้ถือว่าอนาคตนะครับจะเป็นคู่จิ้นเลย นะครับ แล้วก็ตัวสบู่นี้จะเป็นสบู่นะครับ พิ <coughs> มเนตรมิวคอลลาเจนเป็นสบู่น้ำนม นะเป็นสบู่น้ำนมนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นสบู่ที่ดีมากนะครับท่านใดที่ผิว นะครับไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับผิวไม่ค่อย นุ่มนะครับผิวเราแห้งกร้านนะครับลองใช้สบู่ตัวนี้ดู นะครับจุดด่างดำบนใบหน้านะครับทำมาฟอกแล้วนะครับทำให้หน้าเราครับ นุ่มและก็ใสขึ้น นะครับจะเป็นสบู่น้ำนมนะครับผสมคอลลาเจนและก็วิตามิน E วิตามิน C ด้วย นะครับในส่วนตัวนั้นแล้วก็ยัง อีกตัวหนึ่งก็คือตัวกาแฟ ของเรานี้ครับจะเป็นกาแฟนะครับ G9 นะครับกาแฟ G9 กาแฟ G9 ตัวนี้นะครับมีสมุนไพรทั้งหมดอยู่18ชนิดนะครับ ช่วยได้ในเรื่องของการ ให้ความนะครับสดชื่นในตอนเช้า แล้วหลายๆท่านนะครับตอนนี้กำลังทำคอร์สกันอยู่ว่า1เดือนผ่านไปนะครับถ้าเกิดเราทานเช้า1ซองบ่าย1ซองเนี่ยวันละ2ซองเนี่ย เรามาดูว่าน้ำหนักเรานะครับจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ตัวผมเองนะครับพุงหายแล้วนะครับบอกว่าพุงหายแล้วคนยกคนบ่นที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับรู้ว่า บอกว่าผอมลง นะฮะ ก็ คุณธงชัยนะครับคุณธงชัยก็รู้สึกว่านะครับเริ่มผอมลงเหมือนกันนะครับ ก็เราทานวันละ3แก้ว <laughs> ต้องบอกนะทานวันละ3แก้วนะครับผมกับคุณธงชัยนะครับตื่นเช้ามา1แก้วนะครับทานอาหารเช้าเสร็จ1แก้วแล้วก็ตอนบ่าย1แก้ววันละ3แก้วนะครับแต่ยอมรับนะครับว่าโอเคครับกระชับนะครับกระชับเข้าเยอะ นะครับก็เลยบอกว่าครับตัวนี้นะครับได้ระบบสายตา นะได้สายตาได้ควบคุมน้ำหนักนะครับเราไม่บอกว่าลดน้ำหนักนะครับควบคุมน้ำหนัก2นะครับเนี่ย3แล้วก็เรื่องระบบการขับถ่าย นะครับ4บำรุงร่างกาย นะครับเพราะมีสมุนไพรนะครับทั้ง18ชนิดด้วยกัน นะครับไม่ว่าโกจิเบอรี่อะรูราเชอรี่นะครับดูแลระบบสายตาก็นะครับตัวนั้นได้ด้วยแล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเมล็ดใบแปะก๊วยนะครับเห็ดลิ้นจือนะครับแล้วก็ยังมีกระบองเพชรนะก็ ถั่วขาว นะครับหลายตัวครับรวมหมด18ตัวด้วยกัน ถือว่าเป็นกาแฟที่ดีมาก นะครับขอเพียงแค่เราได้สัมผัสและได้ลองชิมดูครีมเทียมนี้เราใช้น้ำมันรำข้าว นะครีมเทียมของเราครับเป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ ตัวเก่าเราเป็นถั่วเหลือง นะวันนี้ผมปรับปรุงใหม่นะครับเป็นน้ำมันรำข้าวกาแฟที่เราเอามาใช้เราใช้กาแฟอาราบิก้า นะครับแล้วก็ยังมีตัวอินูลีนนะครับเป็นตัวไฟเบอร์ที่ควบคุมระดับ การย่อยด้วย นี่คือในส่วนหนึ่งในส่วนของตัวกาแฟถือว่านะครับเป็นกาแฟที่ดีนะครับผมว่าที่ดีตัวหนึ่งอาจจะไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะครับถามว่าทุกอย่างไม่มีดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับขอว่าเพียงให้เราได้ทานดูก่อน นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงประทับใจ นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านพิธีกรที่ให้โอกาสได้มาพบปะกับทุกๆท่านนะครับ ก็ ขอขอบคุณครับก็ขอคืนหน้าที่นี้ให้กับท่านพิธีกรครับขอบคุณมากครับผม